ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ต้องดูแลคนแก่ ดูแลพ่อแม่ ดูแล บุพการีที่อยู่ที่บ้านแล้วป่วยนะคะ ป่วยทางจิตเวช ป่วยทางประสาท มีอาการ พูดไม่รู้เรื่อง มีอาการของอัลไซเมอร์ หรือเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงนะ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หรือยากต่อการเลี้ยงดูนะคะ นุชบอกได้เลยว่าคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยง ความเครียดความกดดันในการเลี้ยงดูท่าน คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แน่นอนนะ โดยเฉพาะถ้าใครต้องดูแลเพียงลำพังคนเดียว แล้วก็ต้องเจอมรสุมชีวิตไม่ว่าจะเป็น พิษเศรษฐกิจ พิษรัก พิษสังคม หรืออะไรก็ตามที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของคุณนะ คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ คุณจะยิ่งเพิ่มความเครียด ยิ่งเพิ่มความกดดันมากมายนะ และถ้าระยะเวลาในการเลี้ยงดูท่านเนี่ยยาวนานหลายปี นุชบอกได้เลยว่า สภาพจิตใจของคนเลี้ยงดูเนี่ยจะย่ำแย่ลงเรื่อยๆ ยิ่งเครียดยิ่งกดดัน และความเครียดความกดดันสภาพจิตใจที่ย่ำแย่เนี่ยค่ะ จะทำให้คุณ เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่ง จากที่คุณเคยเป็นลูกที่น่ารัก เป็นหลานที่น่ารัก ดูแล ท่านอย่างดี พูดจาดี ปฏิบัติท่านอย่างดี คุณจะกลายเป็นคนที่ก้าวร้าว รุนแรง อารมณ์รุนแรงมากขึ้น ก้าวร้าวมากขึ้นนะคะ เป็นคนที่แบบเสียงดังโวยวายและดุว่ากราดเลยนะ กับพ่อแม่กับคนที่เราเลี้ยงดูทำไมนุชถึงรู้ เพราะว่านุชเคยอยู่ในสถานการณ์นี้มาแล้ว นุชเคยเลี้ยงดูแม่ที่มีอาการป่วยทางจิตมาแล้ว 12 ปีเต็มด้วยตัวลำพังเพียงคนเดียว อาการความรู้สึกจิตใจย่ำแย่พวกนี้นุชทราบดีนะคะ ไม่แปลกนะ ถ้าคนเลี้ยงดูเนี่ยจะมีพฤติกรรมโวยวาย เสียงดัง ดุ คือคนภายนอกมองเข้ามาก็จะบอกว่า เออ ลูกเต้าคนเนี้ยเลี้ยงดูคนแก่เนี่ยโวยวายโหวกเหวก ดุว่าแม่มันนู่นนี่นั่น ก้าวร้าวรุนแรงพวกเนี้ยไม่แปลกนะ เพราะนุชรู้ดีว่าคนที่ไม่ได้เลี้ยงพ่อแม่ที่มีอาการป่วยลักษณะนี้ เขาไม่รู้หรอกว่าเราต้องเผชิญกับความรู้สึกแบบไหนบ้าง แต่นุชมีกฎเหล็กอยู่ 2 ข้อสำหรับคนที่กำลังเลี้ยงดูพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่มีอาการป่วยทางจิต ป่วยทางประสาทช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แบบนี้นะ มีกฎ 2 ข้อที่คุณจะต้องตระหนักเอาไว้ตลอดเวลาที่เลี้ยงดูท่าน กฎเหล็ก 2 ข้อนี้ก็คือ 1 คุณไม่มีสิทธิ์ดุด่าท่านอย่างหยาบคายนะ อย่างหยาบคายคุณไม่มีสิทธิ์ใช้คำพูดพวกนั้นกับท่าน 2 คุณไม่มีสิทธิ์ลงไม้ลงมือทำร้ายท่าน คุณไม่มีสิทธิ์ทำร้ายร่างกายท่าน เอาจริงๆนะ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ดุด่าตัวเองด้วยคำพูดที่หยาบคายเช่นกัน คุณไม่มีสิทธิ์ทำร้ายร่างกายตัวเองเช่นกันนะคะ แล้ววันหนึ่งทุกอย่างจะผ่านไป เมื่อถึงวันนั้นนะ คุณจะภูมิใจในตัวเอง